ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่มาอยู่กับช่อง Mister Joseph and Boy อันนี้คือเราไลฟ์สดนะครับ live streamer หอคอยพีระมิด Tower อะไรอะแบบชื่ออะไรนะ นั่งเรียงกันที่เขามานั่งเรียงกันอะ ไปเริ่มเลย ใครที่มาดูไลฟ์ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ตอนดูด้วยนะ เฮีย โดนรัวๆเลย โดนรัวๆเลย อะ โอ้ไม่น่าเดินเลย เอาโอ้ ก็ อ่านะครับอ๋อผมก็จะมา นี่ กระโดดแล้วนะกระโดดแล้วนะ อย่าให้กูโมโหนะอย่าให้กูโมโหนะ โอ้ คอมเมนต์ด้วยนะครับ โดนเลเซอร์รัวๆเลย ออกแป๊บนึง โอ้ อุ๊ฟ นี่ครับกระโดดถึงแล้วจะไปกลัวคุยอะไรวะ จะไปกลัวทำไม ออบบี้แบบนี้ กระโดดขึ้นครับ อืม มาถูกทางซะด้วย กูถามก่อนกูจะเป็นยังไง โกงได้ปะ นี่ไง ไอ้เหี้ย โอ้ อาจมีอยู่จริง ใครที่มาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ คอมเมนต์บอกด้วยใครที่เข้ามาใหม่ ไม่ไม่เหี้ย โอ้ย ตะอะ ตาย กูตาย อืม คราวนี้นะครับ เอ้ย กูอยากดังจังเลย ใครที่มาดูไลฟ์ใหม่นะครับ โอ้คอมเมนต์ให้น้องๆก่อนนะครับ พิมพ์ว่า แม่มอนอยู่ไหนอยู่ไหนว่าสระโอ ไม่ดิ ไม้ม้วนอ่ะ ไม่มี น่าจะอยู่หน้าแรก ไม้มาลัยอ๋อใครสระเอโอ้ใครเป็นแป๊บนึงนะครับทุกคนอย่ามาครับใครที่ดูไลฟ์อย่าลืมอันนี้ด้วยครับอ้าวหลอนหายไปไหนแล้ว F ออ่างแล้วก็แต่ว่าอ๋อนี่ไงออ่างไฮเป็นทุกคนคงรู้นะว่ากูจะพิมพ์อะไร C ซอโซ่มันมีนะ เอฟ ซี บ้าง เอฟ ซี พออีกแล้ว เพิ่มเสียง ใครเป็น เอฟ ซี บ้าง แบบนี้คงจะมีแต่คนไทย มั้ง คนดัง ผมเป็นคนที่ชอบ ชอบเล่นแบบนี้มาก เผื่อจะมี เอฟ ซี ผมไงในเนี้ย ก็เลยพิมพ์ไปก่อน เผื่อจะมี โอ้ยสัตว์บั๊กอีก ผมชื่อโจเซฟนะครับ ก็ตามชื่อช่องเลย ถ้าผมไม่ชื่อจริงแล้วครูจะมาพิมพ์อย่างนั้นทำไม เฮ้ย คนนี้ไม่มีแขน คนนี้ไม่มีแขน แต่ก็ก็ตลกดี ทำไมพี่ไม่เหมือนในคลิปเลย เรื่องของกู อ่ะอยากให้เป็นเหมือนในคลิป โอ้ยสายใครไม่มาดูอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ดูไลฟ์สดเลยอ่ะ ดูดูด้วยเหี้ยโอ๊ย เออ ตายเลยมึงเห็นไหมเนี่ย โอ้ ลังไลอยู่ ไอ้เหี้ยใครเป็นคนสร้างแมปมาวะ บอกสร้างแม่งใหม่เลย โอ้โชคดีที่ไม่หล่นนะเหี้ย ถ้าผมตายนะ กูจะ โง่เกินจังวะเหี้ยโอ้โง่จริงๆ กูโง่อยู่คนเดียว คงนี้ไม่มีแขน เดี๋ยวผมจะทำบุญไปให้นะครับ <laughs> นี่ อีไม่ไม่กูจะ นี่ไงเจ็ตแพด อ้าว กูไม่มี Robux ไงเฮีย เพราะกูเติมไปหมดแล้วไม่ จะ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  จะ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 อืมอืม โอ้ไม่มีใครมาคอมเมนต์เลยอ่ะคอมเมนต์เลย คอมเมนต์ให้ดิไม่ดูไลฟ์เลยอ่ะ โอ้ยใครก็ได้คอมเมนต์ที่ดูไลฟ์นี้ดิ โอ้ ไลฟ์สดแต่แม่เนี่ยเลยอ่ะ นี่ได้แล้ว โห ระวังกระบองเพชร ใช่ กูเกือบตายไหม นี่ วิธีการเอาตัวรอด ไม่ <sighs> ไป โดน ใคร เอฟ ซี มาเลยครับ เข้าจอยตามมาเลย ดูไลฟ์หน่อยเถอะ สงสารช่องเล็กๆอ่ะ ช่องเล็กอย่างกูเนี่ยนะ สงสารเถอะเฮีย ค่าทั้งหมดกี่ Robux มีคนยังไปถึงตรงนู้นเลย ตรงนู้นบ้าง ตรงนู้นบ้าง น่ะ ตรงนั้นเนาะ โอ้ อยากลองชนะบ้างนะ คนก็เล่นเยอะอยู่ ป้าก็คิดว่าฝูงแมงวันเหี้ย ผลัก ค่าทั้งหมด สองร้อยสี่เก้า เจ็ตแพด ถ้าเราต้องการเติม ผลักได้สามครั้ง ลองผลักอีเบคอนนี้ดิ นี่คนนี้ก็ได้ อ้าว อึ๊บ อ้าว อึ๊บ ใช้ไงอ่ะ เนี่ยเหรอ อึ๊บ อึ๊บ ตาย ผมไม่ได้ผลักเขาตายนะครับ เขาตายเพราะออกนกเขต ดูไลฟ์หน่อยดี ดูไลฟ์ด้วย ดูไลฟ์ด้วย ต้องใส่ อ๋อ ลอลิง อืม ไม่มีใครดูไลฟ์เลยเหี้ย ดูไลฟ์ลอลิง ลอลิง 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 ลอลิงกูไม่มีแล้วตอนเนี้ย ลอลิงกูไม่มีแล้ว อืมเอากูกดถูก อืม บอกเพื่อนว่าไลฟ์สด โอ้ยเชี่ย ไอ้กู เพื่อนผมมันคิดว่ามันกู stream อยู่ไง มือใหม่ แป้งบอย รู้จักเปล่า คนชอบบูธใหม่ เอฟ ซี ตัวยงเลยนะ จริงๆ เอฟ ซี ตัวยงเลย ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวกูจะไปเป็นสมัครสมาชิกแล้ว รายเดือนละยี่สิบบาท ถูกมาก นี่ไงวิธีแก้ ไอ้สัตว์ อ้าว เช็คก่อนเพื่อนวิ่งอยู่ไหม ว่าออกแล้วแหละ อ๋อ ออกฮะ จะไปเล่นที่อื่นครับ ไปออกแล้วก็ไปเล่นที่อื่น ว้าว อลังการมาก เอาแบบไหนดีท่านผู้ชม ทะเลบ้านนี้ดีกว่า เอาครับ โอ้ดูไลฟ์หน่อยดี